เส้นทางที่เจ้าเลือก มันจะจบวันนี้ อะไรเนี่ยกูดูอะไรอยู่ เออเออเออโอ้จะตายไหมเลือดลดกระจึงหนึ่ง โอ้สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่ 4 Part ที่ 45 ผู้กล้าสองคนปรากฏตัวขึ้นในต่างโลก เมื่อได้ยินรายงานนี้โจโฉจึงออกคำสั่งให้ซุนฮก เอาชนะศัตรูที่รายล้อมพวกเขาและทำให้พวกเขามาเป็นพันธมิตรของเรา คำสั่งที่เชื่อมั่นในความสามารถอันน่าทึ่งของซุนฮก ซุนฮกเดินไปในสนามรบด้วยความกระหายที่จะตอบสนองต่อศรัทธาที่โจโฉมอบให้เขาในหัวใจของเขา เขากำลังจะสร้าง กลยุทธ์เพื่อชัยชนะอยู่
美酒はこちらに置いておけばよろしい。
ท่านซุนฮก ข้า วางไว้ตรงนี้ได้หรือไม่
はい、
ขอรับ
ありがとうございます。
ขอบคุณ
あの、
ข้า
私は本当に
ถามหน่อยได้ไหม
お役に立てるのでしょうか。
ข้าจะช่วยอะไรได้จริงๆหรอ
もちろんです。
แน่นอน
この戦、
เราจะชนะไม่ได้เลยหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากท่าน
皆様の協力なくして勝利は得られません。
ตอนนี้ก็
さあ、出陣いたしましょう。
ควรจะเริ่มการต่อสู้กันได้แล้ว เอาละแผนของซุนฮกคืออะไรกัน
下手を打てば、
อ๋อ
かの将らは去ってしまうでしょう。
เอา เออ
皆、
เออ
どうか私の指示通りに動いてください。
เย้ เฮ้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  เฮ้
戦場中央に大軍と対峙している英傑がいる。
เฮ้ อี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 
圧倒的な劣勢だが、
ลงไป
すぐに助けなければ。
いい。
เออ
あの位置と敵の陣形を見る。
มา เออเออเอออย่า
お待ちください。
เฮ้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 
手出しは厳禁です。
เออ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 อย่าอย่าอย่า จ้า เออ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 
南の城を抑え。
อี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 อย่าขวาง
城を取られては英傑の策が成り立ちません。
เออ เข้ามา
敵が迫る前に
เออ เออ
倒してしまいましょう。
โอเค
こっちは撃っちまっていいんだな。
ต้องไปตรงนู้น เอา quest คนละทาง
出るぜ。
รอแป๊บเอา ถึงแล้ว เออเออ
わしにかける博打好きがいるらしい。
ท่านลุง
まだ潰れぬ。
ชิบะตะ
よし、
อีอีอีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
北に回り込む。
あちらに行かれるのはまずいはず。急ぎ撃破してください。
เออเออเออ เอ้ย เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวข้าไปหานะท่านลุง เอ้ย โอเค มาว่ะ ผมหน้า อี เออ ให้ท่านลุงแสดงฝีมือ
最強だ。
สุดยอดเลย
島津の戦、これから一緒に見せつけましょう。
อืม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 เออ
貴様もこの場に来ていたか、戦や。
อืมอืมเอา
すり寄るせ。
เอาตายง่ายจัง
なんとかの一つ覚えで勝ててよかったな。
เออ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  เออ เอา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  โอเค เข้ามาแล้วท่านลุง
似たような身なりの男がこの戦場
อย่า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  โอ้ย เอาเด้อ ฮือฮือฮือ
抜かして
เอาเยอะนะก็มาเลย โดน ยังไม่ตายอีก
きっと私のよく知る方でしょう。
เหรอ เออ
こんなこともあろうかと
เออ
手土産を用意しています。
มาแยกร่างแยกร่าง
そうですね。
แยกเอาหมดแล้ว
大市殿、お願いしてもいいですか。
เอาละให้ทำอะไร
これを城にいる彼のもとへ届けてください。
ให้ท่านหญิงทำอะไรหรือ
はい、私でよければお引き受けいたします。
อือฮะ ไปคุ้มกัน เออเย่ เออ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  เออเออ เราไป
酒と美女に対しては
มา
まさに歌うべし。
อย่าขวางเออเออ
その性格なら
เออ อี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 
乗ってくるであろう。
เออเออเอออย่า
常に冷静で
เออ เออ
的確な判断を
เออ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 
純戦のために
เออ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 
本当に良かった。
เอา
駆け引きの
เอา
見せてやろう。
อืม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 
敵の増援がこちらに近づいている模様。
เอาเออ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 
なるほど。
ตายแซ่
今の戦いは先見だ。
อึดนัก
主力が来れば
อืมอืมอืม
武将を介入する余裕はなくなります。
เออ แย่ ฮือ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 เออ
なんて先までも見透かす
อืม
純育殿の
มาแล้ว
我が一族諸葛
โอ้ยอืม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 เอา เอาเผาไม่ใช่เผาเขาเรียกแช่ ตายแซ่ อึดซะด้วย เออ เย่จ้า เอาเลยโอจิตีมัน อีกทีเดียวเอง มีคนจะใช้ เหรอ จะใช้เหรอ ฮะ จัดไป เอ้ย ลากดาบไปครับลากยาวๆ เสร็จ เอา แช่แข็ง โอเค ถึงยัง เรียบร้อย ไหน
おや、
ใครเอ่ย
これはまた随分と美しい姫君だ。
อ้าว อุ้ยแก
それに、私好みの美酒もいただけるとは、
โอเคพวกเรา
ありがたいね。さて、純育殿に差し上げ
นี่
やる。もう少しで羽を伸ばしたかったけれど。
อย่ามาได้พูดมากมาช่วยกันหน่อยเด้
お主がいれば心強い。この異界での戦いも
มันไม่สำเร็จอีกเหรอ
おや、
ทำไม quest มันไม่หายไป
おだてて働かせるおつもりですか？
จะคุยกันอีกนานไหมเนี่ย
豪華な歓迎の宴があれば。
ลูเข้า เวลาเสียไปนะเนี่ย
お主はどこにあっても変わらぬな。よかろう。楽しみにしておくがいい。
คุยให้เต็มที่อย่าลืมเปิดซับนะครับ ไม่เปิดไม่ขึ้นนะ ไม่แปลนะอันนี้ไม่แปลนะ
わしが
แต่จะใส่ซับไป ไปเปิดเอาเองนะ
先遣隊は無事か。
มาแล้วกำลังเสริม มัวแต่ลีลา
増援とは。あの大軍、我らだけで立ち向かえる。
ระบายระบายระบาย
再会を懐かしむのは後にしましょう。
โอ้ย
どうかお力添えを。閣下殿、あなたもです。
เอาให้ พี่ เอาไปกินซะ ตูม ไม่ตาย
敵の動きを見る。
แต่ก็ล่อยหลอนนะ
北と南の両面でこちらを使いますね。
เอา
北の大軍は義弘殿に足止めしてもらおう。その間に主力は南の敵を殲滅してくれる。
鬼や七の
เอาไป หมดจัง
謎が満足。
โอเคเกลี้ยงเหลือบอสอยู่ตรงนู้นไกลไกล
実はこのようなものも用意しておった。
วิ่งไป เอา ทำไมมันหยุดของมันเองไม่ได้กดหยุดซะหน่อย
前に進めねえ。
What
おとき君、
โอเครอแป๊บกำลังไป ไปกันกองทัพชิมัสึ ท่านลุง ชิบะตะโยชิฮิโร่ เอาบังเต็กอะไร จะสู้เหรอฮะ
義弘殿も
เออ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 
思い通りに動いてくれているね。
เออ เออ โอเคมา พร้อม
殿が
เออ
必ず乱世を収束
คิดจะทรยศข้างั้นเหรอบังเต็ก ในทางที่เจ้าเลือกมันจะจบวันนี้อะไรเนี่ยกูดูอะไรอยู่ เออเออเออโอ้จะตายไหมเลือดลดกระจึงหนึ่ง
鉄砲隊で足止めをするなんて、
ตีปกติยังแรงกว่าเลย
これが島津の戦、鬼気迫るものがありますね。
เออ
義弘殿に任せて正解だったようだ。
โอเค อย่างน้อยก็ตายบ้าง
あの猛攻、
โอ้ย อะไร
敵はまず突破できないだろう。
เอาเด้
素晴らしいご活躍ですね、曹操殿。
เออเออ
私も
ทำไมใช้แล้วตายแน่ๆเมื่อกี้นี้
戦果を分けていただきたいものです。
เอาไป
用心は前にあり。
หายยัง เอาเออเออเออ
さすがは古の軍師ですね。
ไอ
完璧なご采配、感服しました。
ชนะแล้ว
実に満足。良き戦であった。
勝利を飾れたことだし、今夜は新たな仲間と
ได้สองคนเลย
飲み比べといこうか。
Victory
改めてよろしくお願いします。
ขออนุญาตกล่าว ขอบคุณอีกครั้ง
頼もしい仲間を得られて幸運でした。
ข้าโชคดีที่ได้พบกับพันธมิตรที่เชื่อใจและน่าเชื่อถือเช่นนี้
何よりわしの動きはお主には筒抜けだったであろう。
ดูเจ้าพูดสิ เจ้ารู้ว่าเราทำอะไรได้และคาดหวัง
この結果も読み通りというやつではないか。
ผลลัพธ์นี้ไว้แล้วใช่หรือไม่
いえ、そんなことはありません。
ไม่ทั้งหมดหรอก
味方の協力と
ความร่วมมือกับพันธมิตรและความก้าวหน้าของ
皆さんの勇がなければ、
ท่าน
ことはうまく運ばなかったでしょう。
ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้
己の才能におごらず、
จงถ่อมตัวให้ถึงที่สุด
どこまでも謙虚。
โดยไม่อวดอ้างความสามารถตนเองจนเกินไป
どこぞのお嬢に聞かせてやりたい。
มีหญิงคนหนึ่งที่ข้าคาดหวังว่านางจะทำเช่นนั้น
純育殿、変わりないようだね。
ท่านดูดีมากเลยนะท่านซุนฮก
曹操殿もいるのだろうし、
ข้าคิดว่าท่านโจโฉก็อยู่ที่นี่ด้วยใช่หรือไม่
今宵はじっくり楽しめそうだ。
ถ้าอย่างนั้นมันก็คงจะสนุกไม่น้อย
各家殿こそ
ท่านเองก็ดูดีขึ้นมากนะท่านกุยแก
相変わらずですね。お会いできて
ข้าดีใจที่ได้พบกับท่านอีกครั้ง
嬉しく思います。さあ、
มาเถอะ
皆さんがお待ちかねです。
อย่าให้คนอื่นต้องรอนานเลย
我らの本拠地へ
เรา
ご案内いたします。
จะพาท่านไปพบ พวกเขาที่ค่ายหลัก
参ろうか。
ชิมาสึโยชิฮิโร่
各方向、勝利は確定。
แล้วก็กุยแก่ เย่ระดับเพชรด้วย
悪くない。
ไม่เลวเลย เดี๋ยว อันนี้ย่อย ย่อย ย่อย อันนี้ก็ ย่อยดิ มา ย่อย ที่เหลือเก็บไว้ โอ้สีทอง มีต่อไหม ไม่ต่อเขาจะไปเนื้อเรื่อง โอ้โห อีกแล้วเหรอเอง โอเค ทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย เอานี้ออก เปลี่ยนเป็นกุยแกซะ เวลหนึ่งใช่ไหมเรา โอเค ทีนี้ก็มาดูความสัมพันธ์ ไม่ใช่นี่ อันนี้ ความสัมพันธ์ของใครดี รอบที่แล้วเราเป็นตัวผู้หญิงผู้ชายปะ ผู้หญิงปะ รอบนี้เป็นผู้ชายแล้วกันเนาะ งั้นก็ท่านโจโฉแล้วกัน โอเค
ああ、そうそう。
อ๋อ
あざ名は孟徳、
ท่านคงจะเป็นโจโฉผู้พิชิต
開国証券の人。まさかこうしてお目にかかれるとは。
ข้าประทับใจที่ได้พบกับท่าน
師匠に燦然と物の声優と会えるなんて光栄だよ。
วีรกรรมอันโด่งดังของท่านเขียนไว้ในประวัติศาสตร์มากมาย ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
そうか。我らの世に史記、
ที่ข้าเข้าใจ
漢書があるように、
บันทึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเราถูกเขียนส่งต่อให้รุ่นหลังเช่นเดียวกับประวัติศาสตร์ที่ข้าอ่านอยู่
後の時代では我らの世も秘書として編まれる。ま、道理であろう。
เหมือนจะสมเหตุสมผลดีแล้วนะ
時に毛利元就を、
บอกข้าหน่อยสิโมริโมโตนาริ
秘書とは勝者が正当性を示すべく書かせる。
ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะเสมอ
我らの時代の史書は
แล้วใครกันล่ะที่ทิ้งบันทึกในยุคของข้าเอาไว้ให้เจ้าอ่าน
誰により編まれたのだ。
ああ、そうか。生きている曹操殿にはまだ見ぬ先の話。
แน่นอน สำหรับท่านโจโฉข้าคงจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต
申し訳ない。私としたことが軽率だった。
ต้องขออภัย ข้าไม่ทันได้คิดให้รอบคอบ
そこで踏みとどまるか。
นั่นแหละคือเส้นแบ่งของเจ้า
聞いたわしの方が無粋というもの。
เอาเถอะ พูดตามตรง ข้าคงจะเสียมารยาทไป
ただ、これだけは言える。今の状況は
มีสิ่งหนึ่งที่ข้าบอกได้
私が知る歴史とは違うということ。
นั่นคือทั้งหมดนี้
つまり、
แตกต่างกันอย่างมากกับประวัติศาสตร์ที่ข้ารู้
この先のことは誰も知らないんだ。
หรือจะให้พูดก็คือไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ならば
งั้นเหรอ
誰かが記さねばならないな。
จะต้องมีใครสักคนจดบันทึกเอาไว้
我らの勝利の記録を。
บันทึกแห่งชัยชนะของเรา
ああ、そうだったね。その時はぜひ
ท่านพูดถูกแล้ว
私に筆を取らせてくれると嬉しいな。
เมื่อถึงเวลานั้น ข้าหวังว่าท่านจะอนุญาตให้ข้าได้ยืมพู่กัน งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย